สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชกร พฤติพิรัตน์นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขณะนี้สหกิจศึกษาอยู่ที่บริษัท Hitachi ABB Power Grid นะคะ และเป็นสมาชิก IEEE PES Student ค่ะ จากที่ดิฉันได้เข้าร่วมสัมมนาเชิงวิชาการนะคะ ในเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบการจัดการด้านดิจิทัลของอุตสาหกรรมพลังงานนะคะ และมีความสนใจในเรื่องCyber Security นะคะ ซึ่ง Cyber Security for Electricity Utility นะคะได้นำเสนอโดยคุณนพรัตน์ หมื่นไพนะคะ กองเทคโนโลยีศูนย์ควบคุม ฝ่ายระบบควบคุมและป้องกันของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ Cyber Security for Smarter Grid นะคะ จากคุณชนวัฒน์งามเลิศประเสริฐนะคะ ผู้จัดการอาวุโสของ ACIS ค่ะ Cyber Security คืออะไร Cyber Security นะคะ คือการป้องกันคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ เครือข่าย หรือว่าโปรแกรมของเรานะคะ ให้ปลอดภัยจากการโจมตีจากผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ แล้วทำไมเราถึงต้องทำ Cyber Security นะคะ ก็เพื่อป้องกันจากผู้ที่ไม่หวังดีกับเรานะคะ เขาอาจจะเข้ามาขโมยข้อมูลของเรา หรือว่าทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงของเรา หรือว่าบริษัทของเรานะคะถ้ามองในรูปของเงินนะคะมีคนเคยบอกว่าเมื่อในปี 2021 นะคะ มูลค่าความเสียหายจากการโจมตีนะคะสูงถึง 6 ล้านล้าน US ดอลลาร์ โดย Cyber Security นะคะ จะดูความปลอดภัยหลักๆอยู่ 3 ด้านนะคะ นั่นก็คือความลับ ความถูกต้อง แล้วก็ความพร้อมค่ะ สิ่งที่เป็นความลับนะคะ ก็ควรเป็นความลับในแวดวงของเรานะคะ ไม่ควรแบบมีบุคคลภายนอกหรือว่าบุคคลที่ 3 จะมาเอาข้อมูลของเรา ข้อมูลบริษัทของเราไปเปิดเผยและข้อมูลนะคะ ต้องมีความถูกต้องนะคะ และตัวสุดท้ายคือความพร้อมใช้งานระบบของเรานะคะ ไม่ควรจะโดนโจมตีจนระบบเราล่มไปเลยนะคะ ตัวอย่างภัยคุกคามจากไซเบอร์นะคะ 1. Malware Attack ค่ะ คือจะเป็นอันตรายที่แฮกเกอร์นะคะ ใช้เพื่อทำลายข้อมูลหรือว่าระบบของเรานะคะ ต่อไป Social Engineering Attack นะคะ คือการหลอกถามข้อมูลหรือว่า Phishing Attack นะคะ เป็นการหลอกลวงข้อมูล หลอกถามข้อมูลของเราผ่านอีเมลนะคะ อาจจะมีอีเมลเด้งขึ้นมาเป็นโปรโมชั่นให้เราหลงคลิกเข้าไปอะไรเงี้ยนะคะ มันอาจจะแบบดึงข้อมูลของเราไปได้นะคะ หรืออาจจะเป็น password attack นะคะ คือเปรียบเสมือนการที่มีคนมายืนข้างๆเราแอบมอง password โทรศัพท์เราหรือว่า password ATM ของเราอย่างนี้นะคะ แล้วใครบ้างล่ะคะที่จะต้องทำ Cyber Security นะคะ จริงๆแล้วทุกคนนะคะควรทำ Cyber Security นะคะ เพราะทุกคนมีมือถือมีโน้ตบุ๊กนะคะ เพื่อป้องกันการโดนขโมยข้อมูล ทุกคนจึงควรทำนะคะ แล้วก็ทุกบริษัทก็ควรทำ Cyber Security ค่ะ Cyber Security นะคะ ควรเริ่มทำเมื่อไหร่ถ้าแบบตามการประเมินความเสี่ยงนะคะ ก็คือควรเริ่มทำทันที หรือว่าถ้าตามกฎหมายนะคะพรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เมื่อพุทธศักราช 2562 นะคะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม 2562 แล้วนะคะ ตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ตามพุทธศักราช 2562 นะคะ จะเห็นว่ามี 7 หน่วยงานนะคะ บวกอีก 1 หน่วยงานที่จะต้องทำ Cyber Security นะคะ ด้านที่ 6 คือด้านพลังงานและสาธารณูปโภคนะคะ ก็หมายถึงไฟฟ้า ปิโตรเลียม แล้วก็ประปาค่ะ และด้านที่มีความแข็งแรงด้าน Cyber Security ที่สุดนั่นก็คือด้านการเงินแล้วก็การธนาคารค่ะ Cyber Security for Smarter Grid นะคะ เมื่อก่อนเราใช้ไฟแบบทิศทางเดียว หรือว่าไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ แต่พอมาเป็น Smart Grid จะมีการใช้ไฟแบบ two way ขายไฟกลับได้ และมีการควบคุมผ่านอุปกรณ์ต่างๆ มากขึ้นนะคะ ในทางกลับกันความสะดวกสบายที่ต้องแลกมาด้วยความไม่ปลอดภัยนะคะ ดังนั้นต้องมีการคัดกรองความปลอดภัยก่อนค่ะ แล้ว Cyber Security นี่ทำยังไงอะคะ คืออันดับแรกเลย people นะคะ คือเราต้องรู้ว่าเราจะโดนขโมยข้อมูลหรือว่าแฮ็กข้อมูลอะไรหรือเปล่า อาจจะมาในรูปแบบของอีเมลนะคะ เพราะฉะนั้นควรตรวจเช็คให้ดีก่อน เมื่อเราหลงกดเข้าไปแล้วนะคะ เราอาจจะโดนขโมยข้อมูลไปแล้ว หรือว่าอาจจะได้รับไวรัสแล้วนะคะ ต่อมาเรื่อง process นะคะ การโจมตีแบบไม่แสดงตัวตน เราต้องมีตัว process หรือว่า policy นะคะ ตัวอย่างเช่นคือการ เปลี่ยน password ทุก 3 เดือนเป็นต้นนะคะ และ 3 นะคะ เทคโนโลยีเรามีโอกาสโดนโจมตีผ่านเทคโนโลยี ง่ายมากค่ะ เช่น Wi-Fi นะคะ อาจจะมีคนนอกพยายามแฮ็กรหัส Wi-Fi ของเราเพื่อขโมยข้อมูลได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้อง จำกัดวง Wi-Fi ของเรานะคะ ไม่ให้กว้างเกินไปนะคะ เนื่องจากการเชื่อมโยงในระบบโครงข่ายไฟฟ้านะคะ อาจเกิดภัยคุกคามได้เยอะมาก รวมถึงการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีนะคะ ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องมีระบบการป้องกัน ไฟฟ้าจากภัยคุกคามไซเบอร์ค่ะ จากสถิตินะคะ การโจมตีทางภาคพลังงาน ภาคไฟฟ้าถือว่าสูงมากนะคะ ดูจากแผนภูมิรูปวงกลมด้านล่างนะคะ จะเห็นว่าสีเหลืองคือไซเบอร์จากด้านพลังงานนะคะ ตัวอย่างภัยคุกคามทางไซเบอร์นะคะ สาเหตุอาจจะมาจากมีการเชื่อมต่อโครงข่ายภายนอกเพื่อเข้าถึงระบบควบคุม มีระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ล้าสมัย หรือว่าระบบ SCADA ที่มีช่องโหว่นะคะ อาจจะมาในรูปแบบของการส่งอีเมล หลอกลวงบุคลากรภายในของหน่วยงานนะคะ วิธีการ phishing จนทำให้บุคลากรดังกล่าวหลงเชื่อแล้วก็ดาวน์โหลด มัลแวร์ลงติดตั้งในระบบปฏิบัติการของตัวเองนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดไฟดับได้ในวงกว้างนะคะ ดังนั้นเพื่อเพิ่มความมั่นคงและรักษาความปลอดภัยนะคะ จึงควรเพิ่มบุคลากรหรือว่ากลุ่มคนด้านไซเบอร์นะคะ เรื่องของการตรวจสอบ Cyber Security Management นะคะ หรือว่า Security Standard ต่างๆนะคะ รวมถึงต้องเรียนรู้เรื่องเทคนิคต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ